สวัสดีครับน้องๆ นักเรียนแพทย์ แพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน กุมารแพทย์ และบุคลากรสายสาธารณสุขทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุฬา PID โรคติดเชื้อในเด็กจุฬา รายการที่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าวิชาโรคติดเชื้อในเด็กไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมอาจารย์หนุ่มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกัน ในรายการขอแนะนำอาจารย์ออยครับ อาจารย์สุวพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง acute diarrhea and infectious disease จริงๆ การพูดถึง acute diarrhea นั้นมันเกี่ยวข้องกับหน่วยหลายหน่วยด้วยกันนะครับ แม้หน่วยโรคติดเชื้อเนี่ยจะไม่ได้ มีบทบาทสำคัญในการดูแลคนไข้ท้องเสียนะครับ แต่ก็มีมุมบางมุมที่คิดว่าความรู้ทาง infectious disease เนี่ยน่าจะช่วยครับ อาจารย์ครับ เห็นเด็กที่มาเรื่อง diarrhea เนี่ย ใน OPD เนี่ยเกือบจะทุกวันเลยอะ แล้วสิ่งที่เรารู้สึกกังวลใจก็คือ เรารู้สึกว่าแพทย์ประจำบ้านเราเองเนี่ยก็มีการส่งตรวจ บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stool exam stool culture อาจารย์มองเรื่องการส่งตรวจ stool เนี่ยอย่างไรบ้างครับ กรณีไหนเหรอที่อาจารย์จะส่ง stool exam กรณีไหนอาจารย์ส่ง stool culture ยิ่ง stool culture เนี่ยมันกว่าจะได้ผลอีก 3 วันต่อมา คนไข้อาจจะหายไปแล้ว อาจารย์เลือกเคสยังไงในการส่ง stool exam และ stool culture ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเคสแบบ OPD นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆเรา เห็น ประโยชน์ของการส่ง stool exam กับ culture เนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าสาเหตุของ diarrhea ในเด็กส่วนใหญ่นะคะเกิน90%ค่ะ ก็คือเกิดจากตัวเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปส่ง stool exam หรือว่า stool culture อยู่แล้วอะค่ะ ก็คืออยากจะให้ ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก่อนที่จะสั่งตรวจอะค่ะอาจจะลองคิดย้อนดูอีกสักทีนึงว่าตกลงในเคสเนี้ยเราคิดว่าสาเหตุเป็นจากอะไร ถ้าลักษณะมันไม่ได้สงสัยในเรื่องของ การถ่ายเหลวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ อาการเข้าได้กับกลุ่มไวรัสเนี่ยค่ะ คิดว่า stool exam กับ stool culture เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องส่งตรวจเลยค่ะ
นั้นในเด็กนี่ส่วนใหญ่ diarrhea เกิดจากไวรัสเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง stool exam และ stool culture จะไม่ค่อยได้ช่วยอะไร อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เกิดจากไวรัส ก็เลยไปคำถามที่ 2 เลยครับ และ stool for rotavirus norovirus antigen เนี่ยอาจารย์ส่งตรวจเมื่อไหร่ครับ
ค่ะพอดีเนื่องจากว่าในสถานที่ที่ตัวเองทำงานเป็นโรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมคะซึ่งมันสามารถส่งตรวจได้เพราะฉะนั้นก็มีการส่งตรวจเนี่ยค่อนข้างบ่อยแต่ถามว่าจริงๆเราจำเป็นต้องส่งตรวจทุกรายไหมก็เหมือนเดิมเลยค่ะก่อนที่จะส่งตรวจอะไรนะคะพิจารณาดูว่า อาการของคนไข้เนี่ยเข้าได้กับโรคที่เราแบบสงสัยอยู่ใช่ไหมแล้วการส่งมาเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรกับคนไข้บ้างหรือถ้าไม่ได้มีประโยชน์อะไรจริงๆในแง่ของแบบการจับหาเชื้อระบาดวิทยาช่วงนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์หรือเปล่าเพราะฉะนั้น ถามว่าจะส่งตรวจในรายไหนบ้างค่ะที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะส่วนใหญ่ก็คือ ในช่วงที่ถ้าสมมุติว่าเป็นฤดูกาลที่เด็กเริ่มมาด้วยอาการของอาเจียนท้องเสียแล้วเราก็ยังไม่ทราบว่าเด็กคนนั้นน่ะ เป็นเชื้ออะไรยังไม่รู้ว่าฤดูกาลนั้นมันมีอะไรระบาดข้อแรกที่เราจะเลือกส่งก็คือเนี่ยค่ะเพื่อดูว่าระบาดวิทยาช่วงนั้นเชื้ออะไรที่มันมีการระบาดอยู่เยอะนะคะส่วนข้อที่2ก็คือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าผลออกแล้วจะเอามาช่วยในการตัดสินใจในแง่ของการรักษาว่าเด็กอาจจะไม่จำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อนะคะแต่อันนี้จริงๆเราสามารถพิจารณาได้ตั้งแต่อาการเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอาการมันเข้าได้ชัดเจนเหมือนไวรัสไม่ได้ถ่ายมีมูกเลือดเราจะไม่ส่งตรวจก็ได้แต่ถ้าสมมติอาการคนไหนก้ำกึ่งเด็กคนนั้นได้ยาฆ่าเชื้ออยู่แล้วเราอยากจะได้ผลไวรัสกลับมาเพื่อที่เราจะเอามาหยุดยาปฏิชีวนะ antibiotic ค่ะอันนี้ก็คิดว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่จะมีประโยชน์ในการส่งตรวจหาเชื้อไวรัสค่ะ
งั้นคิดก่อนติ๊กแลบน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่ทำอะไรเป็น routine นะครับประการที่2ครับที่เราเจอก็คือเด็ก diarrhea จำนวนพอสมควรจะมีไข้ไม่ว่าจะเป็นไข้สูงหรือไม่สูงก็ตาม ก็มีการทำ CBC และ Hemoculture ซึ่งหลายคนก็รู้สึกกังวลใจว่าถ้าเกิดมี diarrhea เดี๋ยวมี bacteremia เดี๋ยวมี sepsis โดยเฉพาะในเด็กเล็ก นี่ไม่รวมอิเล็กโทรไลต์และ BUN creatinine ซึ่งไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ infectious disease อาจารย์ครับอาจารย์แนะนำ CBC และ Hemoculture ในเด็ก diarrhea อย่างไรบ้างครับ
ค่ะจะแนะนำ CBC และ Hemoculture ถ้าเราสงสัยว่าเด็กที่มาด้วย diarrhea คนนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ bacterial diarrhea ที่มีแบบ systemic infection ร่วมด้วยได้ค่ะที่เราจะเจอบ่อยเลยก็คือจากเชื้อ Salmonella นะคะเพราะฉะนั้นให้ลองพิจารณาดูว่าอาการของเด็กคนนั้นเนี่ยมีอาการที่สงสัยที่จะเป็นในเรื่องของ invasive salmonellosis หรือเปล่าอาการอะไรบ้างนะคะก็คือจะเป็นในแง่ของไข้สูงร่วมกับลักษณะถ่ายอุจจาระที่เป็น มีมูกเลือดนะคะหรือว่าบางคนถ่ายลักษณะออกมาเป็นแบบสีเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร่วมกับกลุ่มอายุนะคะที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือกลุ่มอายุที่น้อยกว่า3เดือนไข้สูงถ่ายเหลวเป็นมีมูกเลือดปนนะคะกลุ่มนี้ต้องระวัง invasive salmonellosis ก็สามารถพิจารณาตรวจ CBC แล้วก็ blood culture ได้แต่ว่าถ้าอายุมากกว่านั้นแล้วก็มาด้วยเรื่องของไข้สูงถ่ายเหลวเป็นมูกเลือดเหมือนกันอันนี้ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะว่าเราตรวจร่างกายดูจากประวัติแล้วเนี่ยเราสงสัยเรื่องของ bacteremia เนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราสงสัยก็ ส่งตรวจ CBC แล้วก็ Hemoculture ค่ะ
ดูอาจารย์เน้นไปที่ไข้สูงกับดูอาจารย์เน้นไปที่ age นะครับว่า 3 เดือนเป็น magic number ของอาจารย์ เพราะหลายคนก็ใช้ 6 เดือนบางคนก็ใช้ปีหนึ่ง แล้วแต่ใจแข็งมากใจแข็งน้อยนะครับ มาสู่ในแง่การ treatment ครับ ดูเหมือน infectious disease เนี่ยอาจจะไม่ใช่ ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในแง่ของ treatment ซึ่งประกอบด้วย diet therapy นะครับ ก็มีสายข้าว สายนม แล้วก็สาย ORS นะครับ สายข้าวก็คงจะต้องแนะนำอาหารที่เป็น high carbohydrate low protein แล้วก็ no fiber นะครับสำหรับนมก็ อย่า dilute นะครับนั้นก็ชงนมเหมือนปกตินะครับ ถ้าในเด็กเล็กอาจจะเปลี่ยนเป็น lactose free formula แล้วก็กิน volume ให้มันลดลงนะครับ แต่บ่อยขึ้น ORS ก็คล้ายๆกัน กิน volume ให้ลดลงแต่บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มี gastroenteritis เพราะฉะนั้นทั้งกระเพาะอาหารทั้งลำไส้ดูดซึมไม่ดีนะครับ IV fluid นะครับก็เป็นที่นิยมใช้นะในปัจจุบัน Resident ก็ชอบ load IV fluid เพราะ tachycardia นะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า tachycardia อาจจะเกิดจากไข้ นะครับหรือเหตุผลอื่นๆก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด pulse เบาก็โอเคเนาะคิดว่าการ load fluid ก็โอเค tachycardia อย่างเดียวอาจจะไม่พอ ทีนี้มาถึงของ infectious disease ครับ antibiotics ครับ อาจารย์ออยในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับ rational drug use ด้วยเรื่องเรา จะเปิดเผยกับสังคมเลยว่าท้องเสียไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ แต่จริงๆแล้วมันก็มีเหมือนกันนะครับว่าในบางกรณีเราอาจจะให้ antibiotics ใน diarrhea ครับ
ค่ะการให้ antibiotic ใน diarrhea นะคะ ก็จะพิจารณาจากหลาย ๆ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือดูในเรื่องของ host status นะคะ ว่าเป็น immunocompetent หรือว่า immunocompromised เราก็จะ prefer การให้ antibiotic ในกลุ่มที่เป็น immunocompromised host นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือดูในเรื่องของ severity ค่ะ ว่า severity เนี่ยมากหรือน้อย severity ในที่นี้ก็คือดูว่าเป็นแบบมี systemic infection เหมือนที่ได้เกริ่นไปในแง่ของว่าเราสงสัย bacteremia invasive salmonellosis พวกนี้หรือเปล่า ก็กลุ่มนี้ถ้า severity เยอะหรือสงสัย bacteremia ก็แน่นอนนะคะ ต้องพิจารณาเรื่องของการให้ antibiotic ส่วนกลุ่มที่ 3 เลยข้อนี้จะค่อนข้างยากหน่อยค่ะ ก็คือกรณีที่เราทราบเชื้อแล้วเนี้ยค่ะ ก็ต้องมาพิจารณาอีกว่า เชื้อบางเชื้อร่วมกับอาการและ host เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้อบ่งชี้ของการให้ antibiotic ค่ะ
อาจารย์ครับถ้าพี่จะพูดว่า mucus bloody diarrhea เท่ากับ antibiotics พี่พูดถูกหรือผิดครับ
ก็ถ้าบอกว่าเท่ากับเลยนี่ อาจจะแบบไม่ได้แบบ100%นะคะ แต่ว่าก็เป็นอันที่เราพิจารณาเสมอ เนื่องจากว่า mucus bloody diarrhea มันก็จะผูกโยงกับหลาย ๆ เชื้อที่มักจะเป็นข้อบ่งชี้ของการให้ antibiotic อะค่ะ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปคือถ้าเกิดว่าคนไข้มาด้วยเรื่องของ mucus bloody diarrhea คือ ก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งที่เราพิจารณาให้ antibiotic ได้ แต่ทั้งนี้คือมันก็จะมีบางเชื้อค่ะอาจารย์ที่แบบว่าถ้าเป็นแบบ host ปกติถึงจะเป็น mucus bloody diarrhea แล้วเราไม่ได้สงสัยในแง่ systemic infection นะกลุ่มนี้เราจะพิจารณาไม่ให้ antibiotic ก็ได้ แต่เราก็ต้องพิจารณาติดตามอาการของเขาดูค่ะ ว่าอาการไม่ได้แย่ลงค่ะ
จริงๆ การจะให้ antibiotic เนี่ยขึ้นกับเชื้อที่เราคิดถึงเนาะเพียงแต่ว่าโจทย์ที่มาหาเราเนี่ยไม่ได้บอกมาตั้งแต่แรกเลยว่าคนนี้ เราคิดถึงซาโมเนลลาแต่มันมาด้วยเรื่องอาการ นั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยนอาการเป็น clinical syndrome และทำให้เราคิดถึงเชื้ออะไร อาจจะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นว่าเคสนี้เราจะให้ antibiotic หรือเปล่า โดยรวมๆนะครับในแง่การรักษา acute diarrhea ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พี่รู้สึกกังวลนิดหน่อย แล้วก็อยากจะให้แพทย์รุ่นใหม่เนี่ยได้พึงสังวรคือเรื่อง over investigate มีเรื่อง overuse ของ fluid load แล้วก็ overuse ของ antibiotics นะครับสำหรับวันนี้คิดว่าประเด็นเกี่ยวกับ ในแง่ของ infectious disease ใน diarrhea เนี่ยไม่เยอะมากมายนัก แต่เป็นประเด็นที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็การให้ overuse of antibiotic นี้ก็อาจจะผลเสียตามมา เพราะฉะนั้นก็ช่วยคิดอย่างสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเรื่องที่พี่กับอาจารย์ออยได้พูดคุยกันในวันนี้ อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเราคนอื่น ช่วยแชร์ต่อๆไปด้วยนะครับ และหากมีคำถามเกี่ยวกับโรคติดเชื้อในเด็ก การใช้ยาต้านจุลชีพและวัคซีน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Line Official Account คลินิกจุฬาคิดส์คลับ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ออยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ